ห้าสิบแปดคน那个
แล้ว
สอง
แล้วเราจะทันเหรอ
ก็ต้องรีบแปล
เราขึ้นเครื่องตีหนึ่งจะรีบยังไง ขึ้นเครื่องตีหนึ่งนะ ยังเกิน
ก็จะเอาคนจีนไว้ข้างหน้าเรารีบแปลแล้วที่เหลือคนไทยก็ให้
โอ้งั้นเรารีบ อุ้ยถ่ายรูปด้วยกัน
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเก้าอี้นะคะทุกคนโซชาอินโซเดี๋ยวจะมีไฮบายนะคะเดี๋ยว
มีให้บ้านเหรอ
ใช่มีไฮบาย
เสียหยงเป้ากอดไม่ใช่ อีฝูเสื้อผ้าก็ไม่ใช่ ผ้าไม่ใช่ ไม่人知道呢 เฮ้ยไม่มีใครเนี่ย don't know
ฮะไม่มีใครรู้เลยเหรอครับ
ชนไหมชนไหม
หาไม่เจอ
ชนไหมชนไหม หาไม่เจอจับมือเต้าเหรอ
เฮ้ย อุ้ย
พี่โจเบะปากแรงมากเลยอะพี่โจเบะปากแรงมากเลยพี่โจ พี่โจเห็นน้องแกล้ง very hard เลยนะ
Very
อ่าโอเคไหม礼物
โอ้
难接下来的的词是礼。
Every time 하루 종일 네 곁에서 들리는 내 웃음소리 기분 좋은 꿈
光你去学一下嘛。可是光就说โทมัส他想去学啊，โทมัส有给 B M พี่ B M 按摩过啊，แต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ไม่มีใครเห็นนะ没人见过นะเดี๋ยวลองลองนะสมมติสมมตินี่คือพี่ B M 因为这些游戏非常非常非常的精彩咯。
习惯
习惯。哎，有回音เหรอ我ทำไม有回音เหรอ还有回音เหรอโอ้โหอะไรกินน้ำยังหล่อเลย你看เนาะ你这样喝水还很帅呢，喝水还很帅啊。
ไม่น่าเลย
นี่ไงเหมือนไหม
Oh my god.
เหมือนไหม
เหมือนครับ
很像นะ很像 Together อ่ะเดี๋ยวทำพร้อมกัน three two one 一起像不像
像
นี่ไง更像เลยนะเหมือนมากเลยนะโอเคได้เลยอ่ะคำต่อไป
กล้องเหรอ
โทมัส大家我跟你解释一下，镜头泰语就是กล้อง 镜头，这个镜头泰语就是กล้อง，所以可以同一个意思。โทมัสทำใส่กล้องหน่อยอ่าโทมัส对กล้อง做一下อ่าให้เลือกกล้องกล้องนี้กับกล้องนี้กล้องไหน
กล่องนี้
อ่ะ你可以选哪个กล้อง镜头的กล้อง还是กล้อง的กล้อง โอเคกล้องนี้นะโอเค我ไม่ดูผมผม不偷看我不偷看
พี่เจนอัดวิดีโออยู่
我不偷看ไม่เดี๋ยวจะต่อยนะโอเคปรบมือเย้อุ้ยผมนะ
ผมนะครับ
three two one go อุ้ย
แมว เล็ก
他说是小猫不对แมวอะไรแมวอะไร
แมวอ้อน แมวอ้อน
แมวอ้อนพี่
อุ้ยนึกไม่ออกเลยทุกคน
อุ้ยโทมัส说他想不出来是什么
แมว
小猫
อ้อน
อ้อน
เล็ก
小
กิน
吃吃饭不对
แมวอ้อนอ้อนแมวอ้อนอ้อน
非常帅就是小猫，对，ปรบมือ
แมวอ้อนอ้อนผมตอบถูกเหรอครับใช่ผมไม่รู้เลยขอแบบขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
อ่า
คือเมื่อกี้ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
他说คือแขนนะคือแขน
ไม่ไม่ได้แค้นเลยไม่มี
最后一轮มีคนหนึ่งเดาอีกคนหนึ่งทายอ่า
ครับ
เนาะ
ไม่คือแดดมันแรง
อ๋อ
อันนี้มุกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อแต่ต่อไปไปไป
โทมัส说今天灯很大นะ灯很大โอเคอ่ะใครเริ่มใครก่อนโทมัสเดี๋ยวลองลองนวดหน่อยอ่า
เดี๋ยวนวดมือให้
เอานวดมืออ่าโอเค
ต้องหายใจเข้าไหม
อ่า呼吸ไหม 呼吸
ต้องต้องหายใจออก
อ๋อหายใจออก
ต้องหาต้องหาจุดก่อน
อ่า
มาแบบอยู่
听不到声音
โอเคนะครับเดี๋ยวสามสองหนึ่งแล้วก็หายใจออกนะสามสองหนึ่งหายใจออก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 เก่งนะครับเก่งนะ
不要紧张นะ不要紧张นะ
โอเคนะครับโอเคพร้อมกัน สองสองหายใจออกนะครับ
อุ้ยหลับแล้ว睡觉เลยนะ睡觉เลยนะโอเค
想睡啊。
อ่าโอเค
อ่าโอเคนะครับ
จบงานเหรอ
โอ้โห
อันนี้คือจบงาน
老师เลย
เฮ้ยผมมีเรื่องจะเล่าให้ ฟัง
you are 老师เลย你是 professional เลยนะ
แล้วก็หาจุดก่อน
อ่า
อยู่ประมาณแบบอยู่ประมาณ
听不到小林哥
ตรงนี้อยู่ประมาณตรงนี้โอเคนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงผม
สามสองหนึ่งแล้วก็หายใจออกนะสามสองหนึ่งหายใจออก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 อย่าเก่งนะครับอย่าเก่งนะ
嗯，不要紧张นะ不要紧张นะ
อย่าเก่งนะครับโอเคพร้อมกันครับสามสองหายใจออกนะครับ
อุ้ยหลับแล้ว睡觉เลยนะ睡觉เลยนะโอเคโอเคปรบมือผมว่าอุ้ย
แมวเล็ก
他说是小猫不对แมวอะไรแมวอะไร
แมวอ้อนแมวอ้อนขึ้น
แมวอ้อน
โอ้ยนึกไม่ออกเลยทุกคน
อุ้ยโทมัส说他想不出来是什么
แมว
小猫
อ้อน
อ้อน
เล็ก
小
กิน
吃吃饭不对
แมวอ้อนอ้อนแมวอ้อนอ้อน
非常撒娇是什么？对，是
เฮ้ยแอบดูหรือเปล่า
非常ห้ามดู是非常非常撒娇的小巴拉布鲁，伊斯巴拉布，
Yes
小丑鱼。
เสียวชื่อ
对
就是
อ๋อปลาบูอิสปลาบู
ปลาบลูปลาปลาบลู
公的也是母的，ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวไม่รู้เหมือนครับแต่ตัวนี้น่ารักครับ
อ๋อ他说不知道的可是很可爱的นะโอเค
ปากกระเป๋ายิง
ชุบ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 อ่า
ใช่หรอ
ใ
ใช่แล้วก็มีอันนี้
他说这个是放东西的
ไม่ใช่
上面是什么？
โบเหรอ
โบ
ใช่แล้วรวมกันเป็นอะไร
蝴蝶结
กลมโบโบกลม
ไม่ไม่กลมไม่กลม
很圆的
สิ่งนี้คืออะไร
蝴蝶结。
นี่
อันนี้
อันนี้อยู่ข้างล่าง
อันนี้อยู่ข้างล่างอ๋อรู้แล้ว
อะไร
ของขวัญ
อ่าเก่งจังเลยเขาที่ให้
โอ้โห
ยากไหม
ไม่เป็นไรถือว่าเก่งแล้วกบน้อย
ทุกคนครับอันนี้คือของนะครับ
อ่า
ไม่อันนี้คือ
也是特别的荣幸，通过直播间跟大家一起见面。好了，杠也是说，今天我们两个人也是特别的荣幸，通过直播间见到大家咯啊啊！โทมัส
โลกนี้มันช่างโหดร้าย
ไม่โหดร้ายเลยอ่าโทมัสยูยู
หลับปะเนี่ยแอบกลปะเนี่ย
这是小猪啊，这是小
ถ้าแบบว่าป้าจูอะ
那如果是大猪，
โอ้ยนึกไม่ออกเลย
อุ้ยโทมัส他想不出来是什么
แมว
小猫
อ้อน
อ้อนเล็ก小
กิน
吃吃饭不对
แมวอ้อนอ้อนแมวอ้อนอ้อน
非常善就是小猫，对，ปรบมือแมวอ้อนอ้อน
ผมตอบถูกเหรอครับ
ใช่
ผมไม่รู้เลยขอแบบขออีกรอบนึงได้ไหม
อ่า
คือเมื่อกี้ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
他说，人家
รู้ดีแล้ว
小猫
อันไหนไหนเสี่ยวเมาเสี่ยวเมา
อันไหน小猫อันไหน小猫
小猫小猫
小猫
小猫
Yeah.
啊啊
ข้างบนข้างบน
ชิง
ซิง
ซิง
โซโซสลีงง
ซิงซิง
ซิงซิง three two one let's go โอเคปรบมือ
เข้าทีม thomaskong เอฟ ซี เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคพี่เข้าใจแล้วโอเค他说โทมัส已经签了กล้อง
ผมนี่เซ็นเซ็น five year max contract ครับให้กับเอ่อนักกีฬาคนนี้ครับนี่เขาได้เซ็นเข้าทีม thomaskong แล้วครับ
他说分别是มามีก่อนเลยนะตัวเจน is the first one is มามีวันอันนะเออเดี๋ยว
มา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 
นี่นี่ไงอยู่มีคนพิมพ์ว่า
น้องก้องทำไมทำอย่างนี้กับพี่เขา
ไม่ไม่แต่ฉัน
วันนี้มีของฝากมาให้ครับ นั่นก็คือ
คือ
เฮ้อนี่
เออ
กล้องทำท่า
เนียนน้องก้อง
ทำไมน้องก้องได้คุโรมิอ่ะ
ก็มันไม่มีป้าปู
ผมได้กบ ไม่ก็กบน่ารักไง
กบน่ารัก
เห็นแล้วล่ะ
เออ
ให้ฉันได้เป็นขอยกเว้นให้เธอได้ไหมให้ฉันได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เธอได้ไหมให้เธอลองลองถึงได้ฉันเป็น Cause I get away
พี่โทคะหนูชอบคุณก็ชอบเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเรา choose ที่ให้เขาอะจำเราตลอดก็แปลว่าเราจำเขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเขาแต่เขาจำเราไม่ได้
I choose one อ่ะ
โอเค I choose two
น้องก้องได้คุโรมิอ่ะ
ก็มันไม่มีป้าปู
ผมได้กบ ไม่ก็กบน่ารักไง
เนียนน้องก้อง
ทำไมน้องก้องได้คุโรมิอ่ะ
ก็มันไม่มีป้าปู
ผมได้กบ ไม่ก็กบน่ารักไง
กบน่ารัก
เห็นแล้วล่ะ
เออ
อ่ารักโทมัสคนเดียวครับ จะได้รักโทมัสที่สุด
โอ้ โอเค โอเค ตามนั้นรักรักคนเดียวก็ได้ แต่ว่ารักน้องก้องด้วยอืม
เฮ้ยขอบคุณนะครับ
แล้วก็